โอเคครับ ก็เมื่อกี้ถือว่าเป็น <laughs> การเรียนออนไลน์เนาะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ การเรียน ไม่ค่อยได้อะไร <laughs> และยิ่งเป็นวิชาปฏิบัติด้วยอ่ะคุณ แม่งอึดอัดมากนะฮะ ไม่ได้ออกไปทำงาน ไม่ได้ออกไปเจออะไรเลย ก็ต้องนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย สองสาม ชั่วโมง บางทีอาจจะทั้งวันเลย เพราะว่ามีเรียนสองตัวอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ผมเรียนหมดแล้ว ก็วันนี้ครับผมก็จะไปฉีดวัคซีนแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าได้วัคซีนอะไร ต้องมารอลุ้นกันนะฮะ ก็ผมจะไปฉีดที่แจ้งวัฒนะนะฮะ ซึ่งคงไม่ขับรถไปเองนะ ให้คนขับให้ <laughs> คืออาจจะไม่ไม่ คือกลัวว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือกลัวว่าผลข้างเคียงอ่ะ มันจะออกมาเร็ว ก็เลยคิดว่าให้พี่สาวขับรถให้ดีกว่า เออ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทำผมอาจจะใช้กล้องโทรศัพท์เนาะหลังจากนี้ไปนะฮะ เพราะว่าเอากล้องใหญ่ๆไปถือเนี่ยอาจจะคนเขาอาจจะวิตกกันได้ว่าเฮ้ยมึงถ่ายอะไรวะอะไรอย่างงี้ยิ่งยุคนี้ด้วยนะ เออ โอเคครับก็ประมาณสามโมงครึ่งจริงๆควรจะออกแต่บ่ายสองนะ แล้วเราก็จะไปฉีดวัคซีนกันนะฮะ ฉีดเสร็จเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่ามันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ประสบการณ์การฉีดวัคซีนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะฮะสรุปว่าเราขับไปเองนะฮะ ก็เดี๋ยวมีพี่สาวนั่งไปด้วย จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากหรอกแจ้งวัฒนะ แต่เราขอออกก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว เออ อาจจะได้คิวก่อนด้วยก็เลยรีบนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยแล้วกัน ขอขับรถกันแล้วกัน ตอนนี้ก็อยู่เซียอยู่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวแวะกดตรงกดตังอะไรก่อนเผื่อไปซื้ออะไรกินด้วยนะฮะ ไม่แน่อาจจะว้าไปที่บ้านเลยนะฮะ ต้องรอดูก่อนว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า ถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู เนาะ เจอกันไอ้เหี้ยทุกคน ไอ้เหี้ยผมได้ sinovac ว่ะ แม่ง คือด้วยอายุแค่ยี่สิบไง คือแอสตรามันเป็นสำหรับของคนอายุหกสิบปีขึ้นไป ซึ่งหมดสิทธิ์ครับ ได้วัคซีนห่วย เดี๋ยวรอฉีด กลับบ้านแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวไปสรุปอาการที่บ้านแล้วกันนะ ตอนนี้เริ่มมีอาการแล้ว โอเค มาสรุปกันเรื่องวัคซีนนะฮะ ก็ อย่างที่บอกไปคือวัคซีนที่ผมได้คือ sinovac นะฮะ ซึ่ง มันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจนะฮะ คนที่อวย sinovac เนี่ย ทำไมถึงเสนอหน้าแย่งไฟเซอร์ไปฉีด ก็ไม่เข้าใจนะฮะ ทั้งๆที่เป็นวัคซีนที่ตัวเองอวยแท้ๆ แต่กลับเลือกฉีดวัคซีนอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง เป็นวัคซีนที่คนอื่นเขาเรียกร้องกัน คนแบบนี้มัน ผมเข้าใจเขาไม่เข้าใจเขาอะเข้าใจยากเนาะ ผลข้างเคียง อย่างแรกเลยที่ผมเจอตอนฉีดฉีดแล้วรอ สิบห้า นาทีแรกนี่คือรู้เลยว่า มาแล้ว นั่นคืออาการของตาลายนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นประมาณว่า โฟกัสของตาเรามันเปลี่ยนไปแบบเหมือน ซูมเข้าซูมออกอะเออผมอธิบายไม่ถูกกันก็ ประมาณว่ามันตาลายเออ อย่างที่สองคือร่างกายเริ่มอ่อนเพลียแบบเหมือนไม่มีแรงอะอืม ก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเจอเนาะแบบเวียนหัวอืม แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก็ หลับ ทั้งวันเลย <laughs> ตั้งแต่กลับบ้านมาปุ๊บกินข้าวนอนเลยนะฮะ จนเพิ่งตื่นเนี่ยก็เลยมาถ่ายอีกวันหนึ่งจริงๆนี่เป็นวันอีกวันหนึ่งนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเพราะเป็นคนที่ไม่ได้กลัวเข็มอยู่แล้วหรือเปล่าคือมัน ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเขาฉีดไปอะ คือแบบรู้ตัวอีกทีคือเขาเช็ดเช็ดเช็ดก็หันไปถามว่าเสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วค่ะ เจ็บไหมคะอะไรเงี้ยก็แบบว่าผมไม่รู้สึกเลยครับพี่ <laughs> อะไรอย่างงี้ฮะก็ มือเบามากครับคุณหมออาจจะไม่ใช่หมออาจจะเป็น เจ้าหน้าที่เนาะแต่แบบมือเบาจริงอืม เข็มที่สองเราฉีดวันที่สามกันยานะก็ sinovac เหมือนเดิมซึ่งโอเค มันเป็น sinovac แน่นอนว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันค่อนข้างห่วยแตกเนาะอย่างที่หลายๆคนรู้กัน ผมเลยตัดสินใจว่าผมจองโมเดอร์นาเป็นเข็ม boost เลยแล้วกันอืม ยอมเสียตังค์แล้วเออกูไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด sub นะฮะกด sub เท่ากับหน้าตาดีนะฮะอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> แล้วก็มียังมีฤทธิ์ยาอยู่นะฮะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ